ใครเอ่ย ดาราสาวเจ้าเสน่ห์หยอดหนุ่มใหม่รอก่อนเลิกแฟนสุดเท่ คนไม่สวยก็ลำบากหน่อยนะ มอร์นิ่งนิ่งนิ่งเหล่าท่าที่รักของเดียนมาดามกุ้งกิ้งนางพญาในใจคุณชายสเวมาแล้วอย่าเรื่องของสัปดาห์นี้เป็นของดาราสาวสวยคนหนึ่งเป็นดาราที่อยู่วงการมานานแล้วผ่านทั้งข่าวน่ารักน่ารักและข่าวแรงมานับครั้งไม่ถ้วนและเธอก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่มีผลงานเตะตาแฟนๆสุดๆโดยชีนางนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นสาวสวยแนวแนวคาสโนวี่หน่อยๆคือมีข่าวเรื่องรักที่ขายผ่านอีเวนต์ได้เสมอๆและแฟนๆก็สนใจในทุกๆเรื่องของเธอทีเดียวจะว่าไปด้วยความที่เธอสวยมากนี่แหละ ทำให้หลายคนแซวว่าเจ้าชู้มากเปลี่ยนแฟนเก่งและเลือกมากล่าสุดเดียนดันไปได้ยินเพื่อนสนิทของชีคนหนึ่งเล่าตอนแต่งหน้าในห้องว่า รู้ยังชีนางนี้มีหนุ่มมาจีบอีกแล้วนะเดียนก็ตกใจบอกว่าเขามีแฟนแล้วนี่คบกันได้นานแล้วนะเปลี่ยนอีกแล้วหรอ แหล่งข่าวเดียนก็บอกว่าเชยมากตกข่าวระยะยายมาดามเดียนก็งงจนได้รู้ความจริงว่าสถานะความรักของชีนั้นเป็นแบบเปิดคือใครเจอคนใหม่ก่อนหรือดีกว่าก็ไปได้เลยไม่ปิดกั้นซึ่งชีนางนี้แฮปปี้ในโหมดนี้มากๆและแฟนหนุ่มชีก็โอเคสรุปเลยมีคนมาขายขนมจีบชีเรื่อยๆและชีเองก็หยอดหนุ่มเก่งด้วยคือมีความสวยเป็นทุนเดิมหยอดนิดหยอดหน่อยอ้อนนิดอ้อนหน่อยผู้ก็วิ่งเข้าหาแล้วเลยทำให้ชีมีตัวเลือกอยู่หลายคนดังนั้นถ้าชีไปเดทกับใครแล้วคนบอกว่ามีแฟนแล้วก็ให้เข้าใจตรงกันนะยะว่าสถานะแบบเปิดใครดีกว่าเดทแล้วเลิศกว่าชีไปได้ไม่ผิดเข้าใจไหมยะ